สวัสดีครับผมมวยหูเอริฟเนียซาวน่าเอาไปใช้นะสมาชิก วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบครับวันนี้ไปกันในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองช่อง 2 for you 24 นะครับ มวยรักมวยชอบผมนะคู่ที่1นับระหว่างเจ้าเพชรพยัคฆ์ พุทธประชาชื่นก็เป็นมวยเพศเปิดเกมมาเตะขาต่อยหมัดจอยางบูดุดัน วันนี้พบกับเจ้าหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าก็เป็นมวยเพศ กล้าแลกกล้าสวนนะครับเข่าในเหนียวแน่นมีลูกคีบลูกขวางนะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับคู่นี้ฟันตรงไปที่เจ้าหยกเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับฉัตรเพชร เกียรติธงยศก็เป็นมวยเพศเปิดเกมมาเตะขาต่อยหมัดจอยางปั้มรัดฟัดตีมีศอกสวนแรง วันนี้พบกับเจ้าสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์ก็เป็นมวยเพศ ตั้งรับจับทางนะปั้มรัดฟัดตีเข่าในเหนียวแน่นคู่นี้นะชอบความสดของเจ้าฉัตรเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับ ระหว่างเจ้าเจริญพรใต้คูบอลก็เป็นมวยเพศเก๋าครับฝีมือดีนะครับเตะหนักต่อยแรง ปั้มรัดฟัดตีเหลี่ยมตัวดีวันนี้พบกับเจ้า เปลวสีเงินยอดมันก็เป็นมวยเพศดักเตะดักแทงปั้มรัดฟัดตีเหลี่ยมตัวดีนะครับคู่นี้ชอบความเก๋านะครับของเจ้าเจริญพรนะครับและคู่เอกของรายการนะครับเพชรเรนูเกียรติธงยศก็เป็นมวยรุ่นใหม่นะฟอร์มสดเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดฟัดตีมีศอกสวนแรงวันนี้พบกับจอมเก๋าอย่างเจ้าคันลือหาดชอห้าพยัคฆ์ก็จังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งบังโต้สมองมวยดีนะครับได้เก๋านะครับคู่นี้นะผมชอบความสดของเจ้าเพชรเรนูนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามรับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับทีมงานมวยวันไฟนะครับหรือท่านใดนี่อยากจะ ลุ้นมวยเชียร์มวยหรืออยากได้ข้อมูลมวยแบบเต็มๆก็แอดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับวันนี้ก็จากลาไปครับสวัสดีครับ